ใบหมดใบบัก
อ๋อ
กุ้งใบหยังกินได้หมดดอกหยังกินได้หมดเลยจ้ะ
ครับ เบิ่ง
นี่จ้ะ ตัวหน่อยมันเต็มเลยเห็น
บ่ ต้องให้หัวอาหารมันแม่นบ่ครับ
หัวอาหารก็ให้จ้ะแต่ว่า
ให้กัน
กินมื้อละจักเทื่อครับเนี่ย
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งสองเที่ยก็ได้จ้ะ
อาทิตย์หนึ่งก็ให้
ตัวน้อยเต็มเลย
หัวอาหารหอยนี่บ่
นี่จ้ะ
อันนี้เป็นหอย
เอาหัวอาหารปลาดุกจ้ะ
เชอรี่
เอา
เม็ดเล็กเม็ดน้อยเดี๋ยวจะให้เบิ้งหันจ้ะ
สีทองครับผมนี่ครับ พามาเยี่ยมชม
ฟาร์มเจ๊พรทาโบจ้ะ
ร้านเจ๊พรท่าบ่อสี่แยกท่าบ่อครับ
นี่เด้หัวอาหารเขาให้
สวัสดีกันทุกคนนะครับผมนี่
ถ้ามันบ่กินเนี่ยเขาเอาไว้ยังที่ตลอดเลยจ้ะเดี๋ยวมันก็กินหมดแล้วเขาจังเติมใหม่
อ๋อ
ถ้ามันบ่หมดเขาก็ต้องไปเติม
แล้ว เราเปลี่ยนน้ำบ่บัดนี้
ถ้าคิดว่าน้ำมันจังที่อยู่นี่เขาจะบ่เปลี่ยนถ้าเริ่มไม่กินแน่จ้ะ
อืม
ปล่อยออกเลยจ้ะมันมีทางปล่อยออกอยู่นี่ใช่ค่ะ
อ๋อ เราเบิ่งเอาว่ามีกลิ่นบ่มีกลิ่นบ่ครับ
จ้ะนี่ท่อปล่อยน้ำทิ้งจ้ะ
อืม นี่ครับ
อันนี้คือใครนี่ถ้ามันตีลังละ10 บาท เวลาเก็บก็จังสี่เลยจ้ะ
10 บาท
โดนมาด้วยครับเย็บได้นี่คือมันแดงไปเก็บได้เลย
ถ้าฝนตกที่ไม่ต้องเก็บจ้ะให้มันแห้งธรรมชาติก่อน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกมันบ่
เออตก
เขาก็ปล่อยไว้
ตกทั้งคืน
จะให้มันแห้งแบบธรรมชาติแล้วคิดว่าเขาจับแล้วมันรอดออกมาได้ให้มันแห้งที่เขาจังเก็บ
อืมนี่ครับ
นี่คื
ในพื้นที่
อบ่อมะขุนจ้ะเก็บจังหันมะขุนนี่จ้ะ
ปูสแลนแล้วก็เป็นบ่อพลาสติกซื่อๆตัวนี้
แม่จ้ะ
อืม
บ่ได้
นี่จะรุ่นนี้จ้ะ
บ่ได้กวดมันบ่ครับเนี่ย
เขาจะมาขุนเลยจ้ะเนี่ย
บ่กวดที่บ่ได้กวดมัน
พวกกวดอะไรจ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้ะ
เป็นบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับ
แต่ละบ่อน่ะเอาใส่บ่อละ500 ตัวกับพอจ้ะ
บ่ส่ำนี้นะ 500
จ้ะ จ้ะ ไม่ต้องใส่หลาย
อันนี้เป็นบ่ออนุบาลนั่นวะนี่ครับ
อันนี้บ่อขุนจ้ะ
บ่อขุน
อนุบาลตัวนั้น บ่อขุนแม่นหมดเลยจ้ะทอดทุนจ้ะ
อ๋อ
โดนบ่ได้ครับแยกมาใส่ขุน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึง
เดือนหนึ่งจากอนุบาล
จ้ะแต่ว่าเขาก็อนุบาลมาตลอดเลยจ้ะ
นะครับ แล้วมาขุน
คือ เติมเรื่อยๆเลยจ้ะ
ให้ใหญ่
เป็นรุ่นบ่ครับ
นี่ จ้ะ
เป็นรุ่นบ่
จ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้ะเขาก็มาขุน
นี่เป็นฟาร์มหอยเชอรี่สีทองของเจ๊พร
เห็นว่าตัวนี้มันกินเก่งมันจะใหญ่กว่าหมู่
เวลาเอา
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
เป็นรุ่นหรือบ่หรือว่าเลือก น้อยก็ไว้คือเก่า
จ้ะ
เลือก
พิกัดก็อยู่สี่แย
ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้ไส้ที่เมื่อลูกค้าสั่งมาสิ
กไฟแดง น้ำมงครับ
รุ่นนี้มันจะรุ่น2 บาท มันจะเป็น5 บาทเลยดิจ้ะเหรียญ2 บาทนะ
อืม
แล้วจะเขาสิขายดอก
จักมื้อมันใหญ่แล้วมันสิได้ แบบว่าใหญ่ที่ว่าเราว่า
เขากินได้
คนเอาไปกินได้นะ
5-6 เดือน
5-6 เดือน
เพราะว่า
หาเดือนเต็มที่แล้วบ่ครับ
ตอนนั้น แม่นจ้ะมันได้ไข่เลยเด้ มันไข่แล้วคือมันนี่จังสี่คือสีทองแท้เลย
อนุบาลนี่โดนมาได้ครับ
อนุบาลเดือนหนึ่งจ้ะ
เดือนหนึง
จ้ะ
อืม อนุบาลเดือนหนึ่งแล้วก็มาขุนให้มันใหญ่
จ้ะ
แล้วนั่นไอ้บ่อใหญ่น่ะคือ
บ
ปล่อย่
อดิน
บ่อดินปล่อย
จ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะแป๊บนึง
อืม
ไข่ตากฝน
<laughs> เก็บเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวมันนี่นะ
แม่นหมดแม่นบ่เนี่ยครับ
แม่จ้ะ
โอ้ย
ลูกค้าก็เก็บก็สนิมด้วยจ้ะ
อ๋อ
เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
เพิ่นอยู่พุ่นเห็นว่า พื้นที่เล็กๆเองเนาะ
เฮ็ดขอหลอกแค่แหล่
แต่ว่าเพิ่นสั่งเพิ่นขายทั้งออนไลน์ทั้งหยังนั่นน่ะ ขายทั้งพวกไข่ขายทั้งลูกแพ็กใส่กล่องขายออนไลน์ อันนี้ปลาหางนกยูง บ่นี่
โอ้
อันนี้ว่าสนิม
หือ
พ่อแม่พันธุ์สนิม อันนี้พ่อแม่พันธุ์สีทอง
อ๋อไอ้เป็นไอ้ อันนั้นหอยสีทอง
อันท้อง
จ้ะอันนี้สีสนิม
อันนั้นท้องแท้
อันนั้นท้องแท้อันนี้สนิม
อืม สนิม
โกโก้สนิมอะจ้ะ
อืมเอ้าเลี้ยงปลาหางนกยูงนำใส่นำบ่นี่
กินให้มันกินลูกน้ำอะจ้ะ
อืม
ที่จริงมันจะออกสีโกโก้จ้ะ
อ๋อเลี้ยงพับ
เพราะว่าพี่โบเน่นพี่โบเน่นสีมันพี่โบเน่นอันนี้คือเน้นเก็บไข่
นี่ครับผม อืม เก็บไข่
พ่อแม่พันธุ์นะจ๊ะ ถ้าเน้นอันนี้มาเบิ่งนี่
เห็นพี่โพสต์ส่งขายไข่แพ็คไข่
รุ่นนี้เฮามาขุนนี่จ้ะ
อันนี้เป็น
นี่มันจะสีแท้หมดเลยจ้ะ
บ่ใหญ่ปานนี้ก็500บ่ครับก็ลงน่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นพันก็ได้จ้ะ
500โตอะ อ๋อเป็นพันก็ได้
จ้ะ แต่ว่าพี่เก็บขายว่าหัน มันได้20 โลจ้ะ
นี่ครับ มี
เขาก็เติมเรื่อยๆนะคะเขาเอาจากหันมาได้มันแล้วตั้งแต่รุ่นมาให้
มีพื้นที่แค่นี้เองครับ
อันนี้คืออนุบาลนะจ๊ะ ตัวนี้คือ
นี่ไข่มันเลย
อ๋อไข่แล้วมันเวลานั้นมันจะร่วงลงไปเองมั้งครับ
แม่นจ้ะนี่จ้ะ
นี่ครับเพิ่นแขวนไว้นี่
อ๋อเก็บจากหันมาเก็บจากหัน
เพิ่นเก็บ
นี่จ้ะ
มาไว้นี่
อ่า
เดี๋ยวมันร่วงลงเอง
มันจะโตน้อยเต็มเลยจ้ะ
ถ้ามันจะฟักมันจะร่วงลงใส่นี่เองครับ
เมียนจ้ะ
เราบ่ต้องไปยาก
อ๋อเราเอาจากหันมาใส่
จ้ะ
อ่า
เราเอาจากนี้ไปอนุบาลบ่อันบ่ นี่มันขึ้นลงตรงนี้ก่อน
อันนี้สนิมจ้ะเอาไปใส่หัน
อ๋อไอ้
อนุบาลเท่ากัน
จ้ะโซนนอกนี่คือสนิมจ้ะ
สนิมเป็นหอยคนละ
โซนในน่ะมันจะเป็นสีทองจ้ะ
อ่า
อันนั้นกับอนุบาลคือกันจ้ะ พอไม่ได้เดือนหนึ่งแล้วพี่ก็เอามาใส่นี่จังสินะ
อืมนี่ครับ เอามาเยี่ยมชม
อันนั้นก็เอาไปลงบ่อสนิมก็สนิมจะยุบผ่าเขียวหมดเลยจ้ะ
อืมแต่สีทองเอาไปไว้
แต่สีทองจะอยู่บ่อดิน
บ่อดิน
จ้ะแล้วก็ยุกกระชังคุณจ้ะ ไปย่างไปเรื่อยๆ
อืม ไปอ่ะ
ราคามันส่ำไหนครับ เป็นสีทอง
สนิมจะถูกก็สีทองจ้ะ
นี่ครับ
หอยโข่งไก่อยู่ข้างนอก
นี่ อันนี้เป็นบ่อดิน
พี่ทดลองก่อน
โอ้ยผมเลยขับรถไกลไปไกลมา
ไม่สังเกตเนาะ
อัน มันจะอยู่ในใต้หากอันนั้นจ้ะ
อ่า
น้ำกังเว้นนะเนี่ยนะ
อ่า
สีทองจ้ะ
สีทอง
พี่จะบ่เน้นสี บ่เน้นความสวยเพราะว่าเน้นเก็บไข่จ้ะ
นี่ครับ อืม
พี่เอาออก2,000คูงหัน
เอาขัดเก็บไหนครับนี่
ย้ำเมื่อคืนนึงมันจะมาอยู่ขอบเขาเอาให้อาหารนะจ๊ะ
เราก็เก็บได้
มาจับเอาซองเอา
เขาจะลอยมาสิเขาจะมากินอาหารอยู่นี่แหละจ้ะ
อ๋ อเราเก็บเอา
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวจังน้อยก็เอาพวกผักพวกหญ้ามาใส่นี่มันก็กินเลยจ้ะมันก็มาเกาะคือจังเกาะอยู่นี่จ้ะ
เก็บไหนเลย
อืมนี่ครับพื้นที่
นี่เอาใบบักฮุงลงสิ
อืม
ง่ายๆเรื่องบักฮุงเนี่ยถีไปที่มันก็มาเกาะเต็มเลยจ้ะ
กินกิน อืม
ทีละง่ายๆ อันนี้ที่จะ
ง่าย
มันกินหมดเหล่านี้นะที่เห็นน้ำว่างๆเห็นไหม
ๆครับครับ
มันเป็นล้างอาหาร
อ๋อเฮาหันแม่น
มาพี่จ้ะเนี่ย
นี่มาเบิ่งเรื่อยๆครับ
จ้ะ
บ่ได้ว่าเลี้ยงพื้นที่หลายเด้มันก็น้อยๆเด้นี่
แม่นจ้ะ
ครับ
นี่
จอกนี่
ผักตบเฮาเอามาให้เขาส้นนะให้เขาอยู่ เวลายามเว้นจังซี่เขาบ่ได้กางสแลนมันบ่
อืม ครับ
เขาก็อยู่นี่แหละจ้ะ อยู่ใต้น่ะเต็มเลยดิจ้ะตัวน้อยก็เต็มเลยเพราะว่าพี่เก็บไข่บ่ได้มันจะร่วงลงไปเลยจ้ะ
นี่ครับ อืม ครับ
ร่วงลงแล้วมันก็ขยายอยู่นี่แหละจ้ะ
อ๋อแปลว่ามัน ซุมนั้นเรา ไอ้แบบว่าเราจะ เหมือนกับเราสิส่งขายหรือแพ็กคือว่าหยังเราเอาตัวนั้นแต่ตัวนี้เราแบบปล่อยไป
แมนแมนจ้ะ แมน ปล่อยไปให้มันร่วงลงเอง
ปล่อยไปให้มันร่วงลงเองตามธรรมชาติมันบ่ต้องไปเบิ่ง
จ้ะ เวลาลูกค้า
อ๋อ
มันก็มีตัวน้อยเนี่ยตัวงามสีเหลืองเลยจ้ะ
ครับ
เขาก็เก็บนี่แหละให้ส่งเขา
อันนี้อยู่บ่อดินสีทองหมดอ้าวของมันบ่ได้ไต่ไปหากันบ่หรือจั่งใด
บ่ค่ะ
บ่เลยแม่นบ่
หอยน้ำอยู่ใสน้ำอยู่บังใดหอยอยู่บังหันมันจะบ่ไปใส่เลย
บ่
อันนี้สนิมต้องเอาลงบ่อนี่จ้ะ ตัวน้อยลง
สนิมนี่เอาใส่ผ้า ใส่ผ้า
ใส่ผ้าดางเขียว
ผ้าด่างเขียว
จ้ะ
บ่ให้ออกเนาะ
จ้ะ นี่แหละ เฮ็ด
ข้างหลังก็เป็นสวนบ่น่ะ
เป็นบ่อหอยกันจ้ะเลยจ้ะ
เป็นบ่อหอยกันได้พู้นน่ะครับพื้นที่ของ พี่เพิ่น
นี่เด้
อือฮึ
มันก็ผสมพันธุ์กันอยู่เนี่ยจ้ะ
ครับ
ที่จริงมัน อยู่นี่เป็นแสนโตคนนี้จ้ะ
เลี้ยงได้